ฮัลโหล สวัสดียามเช้ากันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้เราก็มาโผล่กันในสถานที่เดิมๆนะจุดเดิมๆนั่นก็คือจุฬานั่นเอง วันนี้คือวันงาน Open House เนาะซึ่งวันนี้ก็มาจริงๆแล้วปีที่แล้วก็มานะ ถ้าเกิดว่าใครที่ย้อนกลับไปดูคลิปนั้น แต่ว่าก็ต้องแบบยอมรับเลยว่าในคลิปนั้นคือแบบเดินหลงในจุฬาไปแล้วประมาณครึ่งวัน <laughs> เพราะว่ามันกว้างมากแล้วก็แบบมันคือจุฬามันมีหลายฝั่งไงใช่ซึ่งเราก็งงว่า แล้วตอนนี้คืออยู่ฝั่งไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าปีนี้เราไม่หลงแล้วนะฮะ เราเซียนแผนที่จุฬามาก คือเราแบบ รู้หมดแล้วว่าคณะไหนอยู่ตรงไหนอะไรยังไง ซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยโมก็พุ่งเป้ามาที่ 3 คณะหลักๆ ก็คือจะมีอักษร มีนิเทศแล้วก็มีนิติ คิดว่าจะจบภายในครึ่งวันไหม เพราะว่าคือเมื่อวานอะโมกนั่งทำงานยันถึงวันแบบ 4 ทุ่มครึ่งกว่าจะได้นอนกว่าจะได้อะไรก็คือแบบเช้านี้ก็คือตื่นมาสายแล้วนะฮะ ตอนนี้8:30เดี๋ยวขอไปกินข้าวเช้า ที่เดิมอีกแล้ว หลายคนเบื่อไหมเนี่ย แบบนะ เดี๋ยววันนี้จะไปกินข้าวยำไก่ทอดที่ตรงศาลาพระเกี้ยวนะร้านเดิมของเรานะฮะ สรุปว่าร้านข้าวยำไก่ทอดนั้นยังไม่เปิดนะฮะ น่าจะเปิดสายกว่านี้เดี๋ยวกินข้าวแกงละกัน เอาอันนี้แล้วก็ผัดกะเพราครับ ซึ่งสำหรับแผนของโมงในวันนี้เนี่ยก็คือเดี๋ยวโมงจะไปที่คณะนิติกับนิเทศก่อนเนาะคือมันก็จะอยู่ติดกัน รอบนี้เราไม่มีทางหลงแผนพังนะฮะอยู่ติดกันแล้วก็อยู่ฝั่งสามย่านมิตรทาวน์เนาะก็เดี๋ยวพอหลังจากเสร็จปุ๊บเดี๋ยวโมงก็จะไปที่คณะอักษรเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปแบบออกประตูฝั่งอักษรแล้วมันจะไปโผล่ที่หน้ามสวปทุมวันใช่ปะก็เดี๋ยวจะนั่งรถป๊อปไปสยามประมาณนี้สำหรับแผนของเรา เมื่อกี้เหมือน เขาประกาศว่าตอนนี้มีศาลจำลอง
แบบสายอาชีพนี้ก็เป็นประโยชน์สุดๆไปเลยนะคะสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจจะศึกษาด้านกฎหมายแน่
การพิจารณาคดีกันอย่างเนืองแน่นเต็มห้องสดเต็มห้องถ่ายทอดสดเลยทีเดียวค่ะ และตอนนี้นะคะ บางคนอาจจะยังสับสนอยู่ว่าเกิดคดีเกิดอะไรยังไงเกิดขึ้นนะคะไหนคุณสรยุทธ์รบกวนเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังอีกรอบได้ไหมคะ
ได้เลยครับผม
หมายย้ำอีกครั้งนะครับ เพราะสิ่งของคุณมีความหมาย ก็เมื่อกี้ก็เป็นชื่อเพจนะครับ ก็ยังไงก็ขอฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเปิดการมองเห็นแล้วก็เปิดกดกระดิ่งด้วยครับ การให้ถูกกีดกันไม่ให้เข้าบ้านของตน และไม่มีเงินทองใช้สอยแม้แต่แดงเดียว ศาลที่เคารพครับ วันนี้โจทก์จะมาพิสูจน์ให้ท่านเห็นว่า แม้ร่างที่อยู่ตรงหน้าท่านนี้จะเกิดจากการโคลนนิ่งก็ตาม แต่เธอนั้นก็ไม่ได้มีความผิดแปลกหรือแตกต่างไปจากนางสาวอนันตาต้นฉบับคนเดิมเลยแม้แต่น้อย
แต่สมมุตินะคะ ว่าเราสามารถที่จะเก็บรักษาความรู้ประสบการณ์อันมีค่านี้ไว้ได้ล่ะคะ ดิฉันเชื่อค่ะ ว่ามนุษยชาติ มันจะต้องไปได้ไกลกว่านี้แน่ค่ะ
โดยถ้าหากภายหลังผู้สาบสูญนั้นเขาสามารถพิสูจน์ได้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่ดี สภาพบุคคลเขาก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง นั่นทำให้อำนาจในการรับมรดกหรือสิทธิต่างๆเขาก็กลับมาเช่นกันครับ
คืออันนั้นมันต่างจากการตายทางการแพทย์นะคะ
ก็แน่นอนสิครับ ก็เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่มีกฎหมายมารองรับในกรณีที่ คนตายแล้วฟื้นคืนชีพขึ้นมาไงล่ะครับ แต่ก็ใช่ว่าในตอนนี้มันจะไม่มี แต่ในอนาคตมันก็ไม่แน่นะครับ เพราะงั้นแล้วเนี่ย เราจึงจำเป็นที่ต้องใช้วิธีการอุดช่องว่างกฎหมาย โดยวิธีการ analogy หรือการเทียบเคียงบทกฎหมายที่ใกล้เคียงกันอย่างยิ่ง
ตอนนี้ก็ออกมาจากคณะนิติศาสตร์แล้ววันนี้ก็คือได้เป็นกระเป๋าใส่เครื่องเขียนมาเนาะซึ่งเมื่อกี้เนี่ยคือโมมีโอกาสได้ขึ้นไปดูศาลจำลอง แต่ว่าโมอ่ะมาไม่ทันรอบสด ก็มาทันเป็นรอบที่เขาฉายเป็นแบบภาพยนตร์ประมาณนั้นก็รู้สึกประทับใจนะ คือแบบว่าคือมันเป็นเรื่องของแบบทายาทคนหนึ่งที่เป็นแบบบริษัทที่แบบ ด้านเทคโนโลยีอะไรประมาณนี้เทคโนโลยีทางการแพทย์ประมาณนั้นแล้วเขาอ่ะเสียชีวิตแล้วเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนักวิทยาศาสตร์ของบริษัท เขาเองอ่ะสามารถที่จะโคลนนิ่งตัวคนที่เสียชีวิตขึ้นมาได้ แต่ว่ามรดกอ่ะมันถูกตกไปเป็นของอาไปแล้ว คือเหมือนแบบคืออาของเด็กคนนี้ ก็ถูกตกไปเป็นของเขาไปแล้วอะไรเงี้ยก็เลยฟ้องร้องกันประมาณนั้นว่าเอ๊ะร่างที่โคลนนิ่งขึ้นมาเนี่ยควรที่จะได้รับมรดกคืนหรือเปล่า หรือว่าควรที่จะตกเป็นมรดกของอาต่อไปอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าประทับใจนะแล้วก็แบบครีเอทีฟอะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 11 โมงเกือบจะ 25 นะก็รู้สึกว่าหิวข้าวแล้วเหมือนกันนะเดี๋ยวดูที่คณะนิเทศก่อนว่าโรงอาหารอยู่ตรงไหนเผื่อว่าจะมากินข้าวที่นี่นะคะ โมกยังไม่เคยมากินโรงอาหารที่นี่เลยอ่ะ ปกติก็จะกินเลยนะกินอักษรกินตรงศาลาพระเกี้ยวกิน เศรษฐศาสตร์ประมาณนี้แล้วก็มีวิทวะ วันนี้สั่งเป็นข้าวยำไก่ย่างนะคะร้านอีสานนี่
มันค่อนข้างเปิดกว้าง แล้วก็สายงานก็กว้างด้วย อะไรที่ใช้การสื่อสารนะได้หมดเลย เช่นการ เป็นพิธีกร เป็น MC เป็นนักข่าว เป็น คนผลิตสื่อก็มีเหมือนกัน เป็น HR คนแบบจัดการทรัพยากรมนุษย์
โอเค ตอนนี้โมก็ออกมาจากคณะนิเทศแล้วนะ <laughs> จริงๆ แล้วเขาก็มีเวิร์กช็อปมีอะไรให้ทำก็มีอะไรอย่างน่าสนใจเหมือนกันนะ แต่ว่าคือด้วยความที่ดู ตอนนี้ประมาณเกือบจะเที่ยงครึ่งแล้ว แล้วก็อีกอย่างเลยก็คือแบบเห็นคิวแล้วก็คือไม่สู้ สู้ไม่ไหวนะมันคิวค่อนข้างแบบยาวมากเลยนะ ขนาดเมื่อเช้าแบบไปต่อคิวศาลจำลองคือต่อประมาณครึ่งชั่วโมง ก็แอบเมื่อยขาอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าด้วยความที่แบบมันคือศาลจำลองเราก็คืออยากดูก็เลยอ่ะยอมต่อคิวก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็คือกลับมาที่จุฬาฝั่งใหญ่และ อุ๊ย แต่เดี๋ยวเราเมื่อกี้ก่อนคณะนิเทศก็คือโมก็แบบไปดูรายละเอียดอะไรต่างๆประมาณนั้น แล้วก็ไปเข้าแบบปรึกษากับพี่ๆเขาอะไรเงี้ยจะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่จำคลิปที่แล้วของโมกได้ปีที่แล้ว เดี๋ยวจะบอกว่าพี่ที่ปรึกษาคือพี่คนเดียวกันกับปีที่แล้ว บังเอิญมาก คือมันก็มีโต๊ะหลายโต๊ะนะ แต่ว่าโมก็ไปนั่งโต๊ะนั้น แล้วก็เอ๊ะ ทำไมนะคุ้นๆก็คือคนเดียวกัน แต่ว่าด้วยความที่แบบตอนนั้นนะโมเพิ่งจะทำช่อง YouTube ได้ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดเหมือน3 เดือนเผลอไม่ถึง3 เดือนด้วยซ้ำประมาณนั้น ก็ยังไม่ได้แบบมีชุดข้อมูลเยอะขนาดนั้น แล้วก็ยังไม่ได้รู้ตัวเองขนาดนั้นอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้ทำมาได้ปีกว่าก็เราแบบเริ่มมีประสบการณ์มากขึ้น เริ่มแบบ อะไรต่างๆมากขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็อย่างนึงคือตอนนั้นเพิ่งจะเด็กด้วยซ้ำตอนนั้นเหมือนเพิ่งจะติดเตรียมด้วยมั้ง ใช่ ตอนนั้นเพิ่งจะติดเตรียมได้ประมาณแบบ คือ Open House เหมือนน่าจะจัดหลังสอบติดเตรียมได้ประมาณไม่ถึงเดือนอะ ประมาณนั้น ตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะไปหาจักรยานเพื่อที่จะขี่ไปอักษร เพราะว่าเราขี้เกียจเดิน เมื่อวานก็คือปวดขามาก ก็เลยเดี๋ยวจะปั่นจักรยานไปแล้วกัน โห คือโมกเดินมาจากแบบจุฬาฝั่งเล็กใช่ป่ะ แล้วก็เดินเข้ามาตรงคณะบัญชีคือจักรยานหมด <laughs> เหลือแต่สกูตเตอร์แล้วแบบโมกขี่สกูตเตอร์ไม่เป็น ใช่ จริงๆอ่ะมันจะนั่งรถป๊อปจุฬาก็ได้ แต่ว่ามันไปอ้อมอ่ะนึกออกปะคือมันแบบนั่งตรงศาลาพระเกี้ยวใช่ป่ะ แล้วมันก็ไปอ้อมสยามแล้วถึงกลับมาแบบโอ้โห กว่าจะถึงอักษรคือเดินน่าจะไวกว่านะฮะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยว จะไปดูตรงทางเชื่อมไอเนี่ยไอตรงประตู BBA ที่มันเชื่อมกับจุฬาเอ้ยที่มันเชื่อมกับจามจุรีอ่ะน่าจะยังมีอยู่หรือเปล่า หรือมันหมดไปแล้ว ขอร้องอย่าหมดนะขี้เกียจเดิน สรุปว่าเหลือคันสุดท้ายพอดีเลย โชคดีมาก อันนี้ก็คือแบบขอผักแวะซื้อน้ำนิดนึง อันนี้คือเป็นมวยคู่เอกมันชื่อเมนูเขาก็คือเป็นบลูฮาวายผสมกับสตรอเบอรี่ ซาชื่นใจมาก ตอนนี้มาอยู่ใน ห้องสมุดของคณะอักษร ว้าว ดมกลิ่นหนังสือเก่า
เลยซึ่งแบบทุกคนก็จะบอกว่ามันยากจังเลยอะไรเงี้ยขนาดปี2เองขึ้นมาก็รู้สึกว่า
ญี่ปุ่นไว้ ไม่ได้สอบเอาคะแนนสอบเพื่อให้มีคะแนน เพราะเราเข้าเล่นเลขใช่ไหมแล้วเราสอบ
โอเค ตอนนี้ก็เมื่อกี้ไปคณะอักษรของเอกญี่ปุ่นมา เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะออกไปที่ประตูฝั่งมสว ใช่บอกว่าเมื่อกี้ เจอรุ่นพี่ปีไหนไม่รู้ ลืมถาม เขารู้จักโมกด้วย เขาเคยเจอใน TikTok ตายละดีใจมากนะก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็คือแบบว่าเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ได้มา คือด้วยความที่แบบเราโตขึ้นจากปีที่แล้ว คือปีที่แล้วเหมือนมา Open House แบบ คือเหมือนมาดูบรรยากาศแค่นั้นนะแต่ว่าไม่ได้คือแทบจะไม่ได้อะไรกลับไปเลย แต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าแบบคือเหมือนเราโตขึ้น แล้วก็เหมือนตอนนั้นแบบโม่งเพิ่งสอบติดเตรียมเงี้ยภาษาญี่ปุ่นก็ยังไม่ได้เรียนยังไม่ได้อะไรเลย คือยังไม่ได้แบบคือยังไม่ได้มีอะไรในหัวเลยอะไรเงี้ยแต่วันนี้ก็คือแบบ มีอะไรในหัวมากขึ้นประมาณนั้น ก็เลยเหมือนวันนี้แบบ ก็มองเห็นภาพอะไรต่างๆมากขึ้นเมื่อกี้ก็ไปเปิดดูหนังสือที่แบบเขาเรียนภาษาญี่ปุ่นกันของเอกญี่ปุ่นประมาณนั้น ก็จะเรียนแบบคือปีหนึ่งเหมือนจะเรียนพวก grammar พื้นฐานโดยหลักๆ แล้วก็เหมือนปีสองจะเรียน บทความมังแล้วก็ ปีสามมาจะเรียนเหมือนแบบพวกวรรณกรรมประมาณนั้นใช่ ก็ดีนะ แต่อันเนี้ยโมเพิ่งเป็นความรู้ใหม่ว่า เฮ้ย คือของคณะอักษรน่ะ มันจะมีบางเอกที่ไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานมาก่อน แต่ว่าบางเอกก็ต้องการคนที่แบบมีพื้นฐานมาก่อนอะไรเงี้ย คือเหมือนแบบต้องมีผลสอบ A level ไม่ก็ อย่างของญี่ปุ่นเงี้ย มันก็ต้องมีผลสอบแบบระดับ N3 อ่ะประมาณนั้น ซึ่งตอนนี้ก็คือเดี๋ยวจะมารอรถบ๊อบไปสยามสักนิดหนึ่งนะฮะ ก็แบบถ้าเกิดว่าใครที่มา Open House ปีหน้าแล้วแบบงงว่าเอ๊ะรถป๊อปมันวิ่ง ว่ารถป๊อปอ่ะมันมีแบบแต่ละสายวิ่งอะไรยังไงอ่ะ ก็ไปดูได้ที่ Facebook เพจ CU Pop Bus ได้ประมาณนั้นนะฮะ สรุปว่า <laughs> ด้วยความที่โมกไม่รู้มาก่อนจนแบบเมื่อกี้โมกเปิดดูในเพจ CU Pop Bus ใช่ปะคือวันนี้เขาลดจำนวนแบบสายลงคือโดยปกติรถป๊อปจะมี 5 สาย แต่ว่าวันนี้เขาลดเหลือแค่สาย 2 กับสาย 4 ที่วิ่ง ซึ่งสาย 4 คือมันไปอ้อมตรงแบบคณะครุศาสตร์เข้าไปแล้วก็ไปสามย่านมิตรทาวน์อะไรเงี้ย โอ้โห กว่าจะมาถึงนี่คือแบบน่าจะอีกนานเดินมาเองก็ได้ <laughs> ก็ไม่เป็นไรประมาณนั้น คือโดยปกติแบบมงก็จะนั่งรถบ๊อบแต่ว่ามันจะไวกว่านี้ไงเพราะว่าแบบปกติจำนวนเที่ยวมันเยอะกว่านี้ ใช่ วันนี้คือคนน่าจะเยอะดังนั้นก็เลยแบบ นะเขาก็เลยน่าจะลดจำนวนเที่ยวลงประมาณนั้นนะฮะ แต่ว่ารอบนี้ก็คือเราโอเคขึ้นจากรอบที่แล้วรอบที่แล้วมาคือแบบ คือฉันงงมากว่าจุฬามันคือฝั่งไหนอะไรยังไงคือเดินไม่ถูกเลยมั่วซั่วไปหมดแต่ว่ารอบนี้ก็คือแบบคือเรารู้แล้วว่าอยู่อะไรยังไงตรงไหนอะไรอย่างงี้ก็เดินถูกปั่นจักรยานถูกอะไรต่างๆก็ อะไรต่างๆก็ไวขึ้นนะแต่เอาจริงนะจำตัวเองปีที่แล้วได้เลยแบบ คือตอนนั้นนะเพื่อนมาด้วยแต่ว่าวันนี้โมมาคนเดียว คือรอบที่แล้วนะ ถ้าเพื่อนไม่มาด้วยโมก็คงไม่ได้ไปสยามไม่ได้ไปอะไรใดๆนะครับเพราะว่าเดินไปไม่เป็นแล้วก็ไม่กล้าที่จะไปด้วย แต่ว่าแบบ พอโมมาอยู่กรุงเทพรู้สึกเลยว่าแบบหนึ่ง skill ที่โมกแบบ เก่งขึ้นมากๆเลยคือแบบกล้าไปไหนคนเดียวอะถึงแม้ว่าจะเป็นสถานที่แปลกๆใหม่ๆที่แบบไม่เคยไปอะฉันก็ไปเองได้ฉันก็ลุยเดี่ยวได้อะไรเงี้ย ประมาณนั้น แต่จริงๆนะการมา Open House อะไม่ควรมากับเพื่อน ควรมาคนเดียว เพราะอะไรรู้ปะเพราะแต่ละคนน่ะมีความสนใจไม่เหมือนกันบางคนแบบอยากไปดูคณะนี้แต่คนนึงอยากไปดูอีกคณะหนึ่งเนี่ยคือแบบ คือถ้าไปกันเป็นกลุ่มเมื่อไหร่จะเสร็จนึกออกปะแต่ถ้ามาคนเดียวอ่ะอยากไปไหนอยากแวะคณะไหนนานแค่ไหนก็คือได้เลยนึกออกปะคือมันอิสระแต่ถ้าสมมติมากันหลายคนเงี้ยก็ต้องแบบเฮ้ยแวะคณะนี้รีบๆเฮ้ยอยากดูต่ออีกคนนี้อยากดูต่อแต่อีกคนนึงอยากไปแล้วอย่างเงี้ยมันก็แบบ นี้ก็คือมาโผล่ที่เซ็นทรัลเวิลด์เพราะว่าอยากจะกินขนมปังเจ้าเด็ดเยาวราช ก็จะเป็นไส้แบบทะลักจุกๆ มันอร่อยมาก แล้วก็แบบปิ้งกรอบๆอ่ะ อันนี้คือแบบสั่ง2ชิ้นเลย นมเขาจะมีความแบบยืดๆแบบนี้ อร่อยมาก ตอนนี้ก็คือกลับมาถึงคอนโดแล้ว แล้วก็ลงคลิปใน TikTok ไปแล้วนี่จ้า CR Chula Open House อันนี้นะฮะ ลงไปด้วยความไวแสง เราเป็นอินฟลูเอนเซอร์ทั้งแล้วก็ต้องไวไว้ก่อนนะฮะ ก็ไปดูกันได้ใน TikTok MogMog Studygram นะจ๊ะ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับในส่วนของคลิปChula Open House ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะได้เห็นบรรยากาศหรือว่าอะไรใดๆก็แล้วแต่เนาะยังไงก็คลิปนี้คงจะจบเอาไว้เพียงเท่านี้ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะสำหรับการติดตามรับชมคลิปหน้าจะมีอะไรดีมาฝากกันอีกก็ติดตามกันด้วยวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย